รัสเซียได้ประกาศปฏิบัติการทางการทหารในยูเครน มีบริษัทวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดตัดสินใจประกาศถอนตัวออกจากรัสเซีย ทำให้บัตรมีซึ่งเป็นบัตรเครดิตของทางการรัสเซียเริ่มมีจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลกมากขึ้น แต่ว่าประเทศที่ใช้บัตรมีก็กำลังกลายเป็นเป้าหมายที่สหรัฐมุ่งเป้าคว่ำบาตรทางการเงินต่อไปนะครับ ติดตามเรื่องนี้กับคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนี
ในรัสเซียโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียและเมืองท่าสำคัญอย่างเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นสังคมไร้เงินสด ร้านข้างถนนหลายๆร้านเริ่มไม่รับเงินสดแล้วแต่รับเฉพาะการจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือระบบออนไลน์เท่านั้น นับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางการทหารหนึ่งในผลกระทบที่เกิดขึ้นคือบริษัทวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดประกาศถอนตัวออกจากรัสเซียอย่างเป็นทางการทำให้ชาวรัสเซียไม่สามารถใช้บัตรเครดิตของทั้งสองบริษัทนี้ในต่างประเทศได้ บัตรเดบิตและบัตรเครดิตระบบอื่นๆอย่างบัตรมีของรัสเซียกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้น คำว่ามีในภาษารัสเซียหมายความว่าโลกหรือสันติภาพแม้ว่าบัตรมีจะเป็นที่รู้จักและนิยมมากขึ้นหลังจากรัสเซียถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกอย่างสวิฟต์แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัสเซียถูกคว่ำบาตร ย้อนกลับไปในปี 2014 วิกฤตการณ์ไครเมียทำให้ชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซีย หนึ่งในมาตรการที่นำมาใช้คือการคว่ำบาตรระบบการเงินของรัสเซียโดยบริษัทวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดระงับบัตรของผู้ใช้งานชาวรัสเซีย รัฐบาลเครมลินจึงหันมาทำระบบการเงินเป็นของตัวเอง ในช่วงเริ่มต้นบัตรมีไม่เป็นที่นิยมแม้แต่ในกลุ่มชาวรัสเซียเพราะร้านค้าในรัสเซียยังไม่รองรับการจ่ายผ่านบัตรมี ปี 2017 รัฐบาลรัสเซียออกข้อบังคับให้กลุ่มผู้ที่ได้รับเงินช่วยเหลือและเงินบำนาญจากภาครัฐรับเงินผ่านบัตรมีเท่านั้น รวมไปถึงการเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันกีฬาในประเทศและการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งด้วย ขณะนี้ร้านค้าแทบทุกร้านรวมทั้งการค้าขายออนไลน์ในรัสเซียสามารถรองรับการจ่ายผ่านบัตรมีการ์ดได้แล้วแต่จากการสังเกตพบว่าคนรัสเซียยังนิยมใช้บัตรเครดิตของบริษัทมาสเตอร์การ์ดเหมือนเดิม รัฐบาลรัสเซียประสานความร่วมมือทางการทูตเพื่อขยายฐานการใช้บัตรมีในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศพันธมิตรอย่างประเทศในกลุ่ม CIS และตุรกี ตุรกีเป็นหนึ่งในประเทศที่รับชำระเงินผ่านบัตรมีตั้งแต่ปี 2019 แต่ปัจจุบันธนาคารเอกชนอย่างเดนิสแบงก์และอีสแบงก์ในตุรกีเริ่มระงับการใช้บัตรมีหลังรัฐบาลสหรัฐมุ่งเป้าคว่ำบาตรประเทศที่ให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับรัสเซีย หน่วยงานผู้ดูแลระบบบัตรมีในรัสเซียระบุว่าหลายธนาคารในตุรกียังคงรองรับการใช้งานอยู่แต่เริ่มลบข้อมูลประเทศที่รองรับการใช้บัตรมีผ่านทางเว็บไซต์ ด้านธนาคารในคาซัคสถานและเวียดนามเริ่มระงับการใช้บัตรมีเช่นกัน ขณะที่รัฐบาลรัสเซียยังคงเดินหน้าประสานความร่วมมือกับหลายประเทศ รวมถึงเมียนมาและไทย ก่อนหน้านี้รัสเซียพยายามเจรจากับธนาคารพาณิชย์ของไทย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อเชื่อมต่อระบบกับบัตรของไทย ในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปก มักซิม เรเชตนิคอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจของรัสเซีย เจรจาความร่วมมือทวิภาคีร่วมกับจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทย เรื่องความร่วมมือในการใช้บัตรมีการ์ดในไทยด้วย แหล่งข่าววงในระบุกับ Thai PBS ว่าในขณะนี้หน่วยงานผู้ดูแลระบบบัตรมีของรัสเซียกำลังเจรจากับธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งของไทย แต่ประเมินว่าการระงับบัตรมีในตุรกีอาจทำให้การใช้บัตรมีในประเทศไทยยังเป็นไปได้ยาก กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน